สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันพฤหัสบดีที่ 16 ตุลาคม 2025 กันอีกครั้งนะครับ คริสเตียนของประทานในการพูดภาษาแปลกๆ มีอยู่ประเภทเดียวคือ จะต้องมีคนแปลได้เท่านั้น คำสอนที่ว่าของประทานในการพูดภาษาแปลกๆ มีอยู่สองแบบคือ แบบแรก ภาษาแปลกๆ ที่ต้องมีล่ามแปล แบบที่สอง ภาษาแปลกๆ ที่ใช้พูดกับพระเจ้าเพื่อเสริมสร้างตนเองโดยไม่ต้องมีล่ามแปล มันฟังดูเหมือนดี แต่ปัญหามีอยู่สองข้อใหญ่ๆ ที่ขัดแย้งกับความจริงในพระคัมภีร์ไบเบิล 1. ของประทานฝ่ายวิญญาณไม่ได้ถูกมอบมาเพื่อเสริมสร้างตัวเอง พระคัมภีร์สอนว่าของประทานมีไว้เพื่อเสริมสร้างกายของพระคริสต์ คือเราทั้งหลายคริสเตียนผู้เชื่อ ผมเสริมคุณ คุณเสริมผม เราหนุนใจกันและกัน ไม่ใช่ผมเสริมสร้างผมเอง ของประทานไม่มีไว้เพื่อสนองอัตตาส่วนบุคคล 2. ไม่มีภาษาพูดแปลกๆสองแบบ มีเพียงแบบเดียวเท่านั้น ในกิจการบทที่ 2 ข้อที่ 4 ถึง 12 เราเห็นภาพชัดมาก มีคนพูดภาษาแปลกๆ ที่ตนเองไม่รู้จัก แต่มีคนฟังได้ยิน และรู้จักแปลได้ เพราะเป็นภาษาต่างๆของพวกเขา ก็คือภาษาของมนุษย์หลายๆภาษา และคำสำคัญคือ ภาษาของมนุษย์ พวกเขาพูดภาษาแปลกๆต่างๆ ที่ตัวเองไม่รู้จัก แต่เป็นภาษาของมนุษย์ที่ผู้อื่นที่เป็นเจ้าของภาษานั้นรู้จัก ฟังเข้าใจได้ทันที เพราะเป็นภาษาบ้านเกิดของแต่ละคน พระคัมภีร์ยังระบุรายชื่อของประเทศและภาษาต่างๆ เหล่านี้เป็น10ภาษาอย่างชัดเจน และไม่มีระบุเลยว่าเป็นภาษาของทูตสวรรค์หรือภาษาสวรรค์ ดังนั้นของประทานการพูดภาษาแปลกๆในพระคัมภีร์คือการพูดภาษามนุษย์จริงๆ ที่ผู้พูดเองไม่เข้าใจไม่รู้จัก เพื่อให้คนอื่นได้ยินข่าวประเสริฐเป็นภาษาของตนเอง นี่คือของประทานเพื่อการประกาศพระกิตติคุณ ไม่ใช่ของประทานเพื่อแสดงฤทธิเดชหรือยกย่องตนเอง หรือเสริมสร้างตนเอง ตัวอย่างเช่น ถ้าผมสามารถพูดภาษากะเหรี่ยงได้ในทันที โดยไม่ได้เรียนมา และอีกฝ่ายเป็นคนกะเหรี่ยง พวกเขาจะทึ่งและพูดว่านี่เป็นการอัศจรรย์จากพระเจ้าแน่ๆ นี่แหละคือสิ่งที่เกิดขึ้นในกิจการบทที่ 2 ข้อที่ 4 ถึง 12 ทีนี้มาดูในหนังสือ 1 โครินธ์บทที่ 14 ปัญหาที่เกิดขึ้นในเมืองโครินธ์คืออะไร เปาโลแสดงออกอย่างชัดเจนว่าเขาหงุดหงิดและเป็นห่วงกับสิ่งที่เกิดขึ้นในคริสตจักร ในยุคนั้นมีผู้ประกาศข่าวประเสริฐหลายคนที่ใช้ของประทานการพูดภาษาแปลกๆนี้บนถนน เพื่อสื่อสารกับผู้คนต่างภาษา พวกเขาประกาศข่าวประเสริฐเป็นภาษาของคนฟังโดยอัศจรรย์ซึ่งเป็นสิ่งดี แต่พอวันอาทิตย์พวกเขาเข้ามาในคริสตจักร พวกเขาก็เกิดเบื่อและเริ่มอยากอวดของประทานนี้ในที่ประชุม พวกเขาอยากให้คนอื่นมองว่าฉันมีของประทานพิเศษจากพระเจ้า พวกเขาก็เลยตะโกนภาษาต่างประเทศออกมาในโบสถ์โดยไม่มีผู้แปล ผลก็คือไม่มีใครเข้าใจ ไม่มีใครกล่าวอาเมน ได้ฟังแล้วเหมือนคนเพ้อเจ้อ เหมือนเครื่องดนตรีที่ไม่รู้จังหวะ เหมือนพูดกับอากาศ มันก็เหมือนถ้าผมเข้าไปในโบสถ์แล้วตะโกนภาษากะเหรี่ยงออกมา ทั้งที่ไม่มีใครในห้องพูดกะเหรี่ยงได้ ผมจะดูเหมือนคนเสียสติ และไม่มีใครได้ประโยชน์อะไรเลย นี่แหละคือสิ่งที่เกิดขึ้นที่เมืองโครินธ์ เปาโลเลยบอกว่าหยุดเถอะ เลิกซะ แล้วเขาก็วางหลักเกณฑ์ไว้ว่า ให้พูดได้แค่ 2-3 คนเท่านั้น และเฉพาะเมื่อมีคนแปลเท่านั้น มิฉะนั้นก็อย่าพูดเลย เพราะถ้าไม่มีคนแปล คนอื่นก็ไม่ได้รับประโยชน์ ไม่เกิดการเสริมสร้างกายคริสตจักร ดังนั้นนี่คือของประทานเดียวกันกับในกิจการบทที่2 คือเป็นภาษาของมนุษย์จริงๆ แต่ถูกนำมาใช้ผิดที่ผิดเวลาในโบสถ์ ไม่ใช่ของประทานแบบที่2 หลายคนพยายามตีความ1โครินธ์บทที่14 เพื่อสนับสนุนว่าเป็นภาษาวิญญาณส่วนตัวหรือภาษาสวรรค์ แต่ให้ดูบริบทให้ดี บทนี้พูดถึงการประชุมในคริสตจักรทั้งหมด ไม่ได้พูดถึงการอธิษฐานส่วนตัวที่บ้านหรือในห้องลับเลย มีการพูดถึงผู้หญิงในคริสตจักร ผู้เผยพระวจนะในคริสตจักร คนพูดภาษาแปลกๆในคริสตจักร ไม่มีตรงไหนพูดถึงภาษาวิญญาณส่วนตัวหรือการอธิษฐานเดี่ยวเลย บริบททั้งบทคือการร่วมประชุมของคริสตจักร เมื่อเปาโลพูดว่าพูดในภาษาที่มีแต่พระเจ้าเข้าใจ เขาไม่ได้หมายถึงภาษาทูตสวรรค์ เขากำลังพูดในเชิงตำหนิว่าคุณกำลังพูดภาษาที่ไม่มีมนุษย์คนใดในที่ประชุมนี้เข้าใจนอกจากพระเจ้าเท่านั้นแหละ เขากำลังบอกว่าหยุดเถอะ อย่าทำแบบนั้นในโบสถ์เลย เพราะของประทานนี้ไม่ใช่ของส่วนตัว ไม่ใช่ของไว้เสริมสร้างตัวเอง มันมีไว้เพื่อให้คนอื่นเข้าใจข่าวประเสริฐอย่างอัศจรรย์ พระเจ้าอวยพรครับ